มาดูกันดีกว่า สิบ อันดับเรื่องราวที่มันพีคที่สุดดีที่สุดเลยประจำปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา มาดูกันดีกว่านะครับ ผมจัดอันดับอันไหนเนี่ยจะเจ๋งที่สุด สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง และก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมจะนำเสนอนะครับ สิบ อันดับนะครับเรื่องราวที่พีคที่สุดดีที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ก็เรื่องราวปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับบอกเลยแหละครับว่ามีแต่เรื่องพีคๆเรื่องดีๆทั้งนั้นเลย ซึ่งการจัดอันดับเนี่ยก็แล้วแต่บุคคลเลยนะครับเดี๋ยวคุณดูคลิปผมจบแล้วคุณลองมาจัดอันดับข้างล่างใต้คลิปดู ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าแต่ละคนนั้นนะครับมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับมังงะวันพีชในปีที่ผ่านมา เริ่มต้นที่อันดับที่สิบ กับการพบเจอเวก้าพังและการขึ้นภาคใหม่ที่เกาะเอเคดน่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่พีคมากๆเลยสำหรับการขึ้นภาคใหม่นะครับแล้วก็เป็นการส่งท้ายปีของ สองพันยี่สิบสอง ได้นะครับแบบโคตรจะดีเลยล่ะ ก็หลังจากจบภาควาโนะไปต่อด้วยนะครับการขึ้นเกาะเอเคดผมบอกเลยแหละครับว่าเป็นการเดินทางที่ดีมากๆเลยสำหรับวันพีชเป็นเพราะว่าการขึ้นภาคนี้เราได้เจอกับเวก้าพังนะครับมนุษย์ที่เรียกได้ว่าฉลาดที่สุดแล้วในโลกวันพีชในยุคปัจจุบันนี้ อีกทั้งมีการปรากฏว่าเวก้าพังนั้นไม่ใช่คนของรัฐบาลโลกจริงๆนะครับแต่ต้องการเข้ามาเนี่ยเพื่อเจตจำนงของโอฮาร่าและสิ่งประดิษฐ์มากมายไม่ว่าจะเป็นเซราฟิมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่โคตรจะล้ำยุคสุดๆเลยนะครับด้วยฝีมือของเวก้าพังจึงนับได้ว่านะครับเป็นอันดับที่ สิบ เลยละกันนะครับของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับที่ผมใส่มาเลยเกี่ยวกับความพีคนะครับของเวก้าพังซึ่งก็เป็นเรื่องน่าเสียดายนะถ้าแบบว่าเรื่องราวเกี่ยวกับเวก้าพังมาสักช่วงต้นปีหรือว่ากลางปีนะครับเชื่อว่าอันดับนั้นน่าจะพุ่งไปนะครับมากกว่าอันดับที่ สิบ แน่นอนนะครับแต่ด้วยความที่ว่าเพิ่งมาต้นปีไงมันก็เลยยังเปิดอะไรมาไม่ได้หมด แต่ก็โอเคนะครับผมบอกเลยแหละครับว่าเป็นการขึ้นต้นภาคที่ดีมากๆเลยสำหรับวันพีซสำหรับเรื่องราวนะครับของเวก้าพังมาต่อที่อันดับที่ เก้าสำหรับค่าหัวใหม่ของแต่ละคนนะครับจะให้สาธยายทั้งคลิปนี้ก็คงไม่หมดนะครับเพราะว่ามีการอัพค่าหัวมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับอ่ะอย่างเช่นนะครับสามกัปตันนะครับของโจรสลัดยุคใหม่ที่ค่าหัว สามพัน ล้าน สาม คนนะครับไม่ว่าจะเป็นลอคิดแล้วก็ลูฟี่นะครับที่ขึ้นมาสูงมากๆเลย หรือค่าหัวของคนต่างๆนะครับมากมายเลยนะครับที่มีการอัปเดตมาล่าสุดนะครับก็เป็นเรื่องราวที่มันพีคนะสำหรับผม เพราะว่าก็ไม่คิดนะครับว่าค่าหัวปัจจุบันนี้มันจะเฟ้อขนาดนี้เลยนะครับก็คือระดับพันล้านแทบจะทั้งหมดเลย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกใจอะไรขนาดนั้นนะครับด้วยความที่ว่าปัจจุบันนี้วันพีซนะครับเข้าสู่เรื่องราวนะครับท้ายๆเรื่องแล้วก็ไม่แปลกนะครับที่ค่าหัวในตอนนี้จะถูกเปิดเผยมาระดับเกินพันล้านหลายคนเลย แต่เป็นอันว่านะครับในท้ายที่สุดแล้วนะครับคนที่จะค่าหัวสูงที่สุดในโลกวันพีซนั้นก็คงจะหนีไม่พ้นก็อตบากี้แน่นอนอันนี้หยอกๆแล้วก็มาที่อันดับที่ แปด กับการเปิดหน้าของเรียวคุกิวพลเรือเอกของกองทัพเรือ เรียกได้ว่านะครับสำหรับกระทิงเขียวเรียวคุกิวนั้นนะครับก็มีการปูบทบาทมาตั้งแต่ก่อนภาควาโนะแล้วแหละครับว่ามีพลเรือเอกคนใหม่นะอย่างเรียวคุกิวที่เข้ามาพร้อมกับฟูจิโทระซึ่งในตอนนั้นเราก็ไม่รู้แหละครับว่าเป็นพลเรือเอกยังไงหน้าตาดีหรือเปล่า หรือเป็นคนดีหรือเปล่า หรือจะเป็นคนเลวปรากฏว่าไอ้นี่เนี่ยเลวๆครับเลวยันเงาเลยนะครับก็ตามสไตล์พลเรือเอกของกองทัพเรือ ซึ่งแน่นอนการปรากฏตัวขึ้นของเรียวคุกิวนั้นบอกเลยแหละครับว่าก็ถือว่าโหดใช้เล่นเลยนะ เพียงแค่ว่าถูกพี่แชงของเรานั้นดับซ่า ไม่งั้นนะครับคงได้เห็นการใส่เดี่ยวนะครับของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางที่ปะทะกับพลเรือเอกอย่างเรียวคุกิวแล้ว ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายแต่นับได้ว่าการเปิดตัวของเขานั้นก็เป็นเรื่องราวสุดพีคประจำปี สองพั พันยี่สิบสอง เป็นเรื่องที่พูดคุยกันหลายวันไปเลยแหละครับกับการเปิดตัวของพลเรือเอกของกองทัพเรืออย่างเรียวคุกิวแล้วก็มาต่อที่อันดับที่เจ็ดนะครับกับการโชว์เทพของแชงคูนนะครับก็เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากอันดับที่แล้วเลยนะครับซึ่งแน่นอนการโชว์เทพของแชงนั้นเป็นอะไรนะครับที่โคตรจะพีคเลยนะครับว่าฮาคิระดับแชงนั้นมันขนาดนี้เลยหรอนะครับอยู่ไกลขนาดนั้นโชว์ฮาคิราชันมาเล่นเอาคนระดับพลเรือเอกนั้นไข่สั่นขาสั่นหน้าสั่นหน้าเทาไปหมดเลยแหละครับกับการโจมตีที่โคตรรุนแรงนะครับของแชงคูดนะครับซึ่งถึงแม้เราจะรู้ดีแหละว่าการปรากฏตัวขึ้นของแชงครั้งนี้เนี่ยเป็นการแอบโปรโมทไปไกลๆนะครับสำหรับ movie ใหม่ของวันพีชที่มีแชงนะครับเป็นตัวหลักตัวนำเรื่องแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและการสำหรับแฟนคลับวันพีชและการปรากฏตัวขึ้นของแชงแต่ละครั้งนะครับก็สร้าง Impact ให้กับเรื่องทุกครั้งเลยและเป็นเรื่องราวพีคๆนะครับสำหรับมังงะวันพีชแน่นอนนะครับจึงทำให้ก็เลยถูกจัดเอาไว้ที่อันดับที่เจ็ดนะครับสำหรับเรื่องราวตรงนี้แล้วก็มาต่อที่อันดับที่หกกับการถูกจับตัวไปของโคบี้นะครับอันนี้เรื่องราวสุดพีคแล้วก็ช็อกมากๆเลยว่าโคบี้นั้นนะครับถูกทางด้านหนวดดำจับตัวไปนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าจะเป็นเวรกรรมของโคบี้มากกว่านะครับก็คือพี่แกนั้นจะไปจับตัวแฮนค็อกใช่ไหมแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับดันถูกหนวดดำจับตัวไปแทนนะครับแหมเรียกได้ว่านะครับก็น่าลุ้นเลยแหละว่าโคบี้จะทำยังไงนะครับเพราะปัจจุบันนี้โคบี้ก็ไม่ได้กากนะครับเหมือนสมัยก่อนแล้วปัจจุบันนี้โคตรเก่งเลยใช่ไหมครับแต่นะครับจะไปปะทะกับหนวดดำก็ใช่เรื่องใช่ไหมมันยังแบบว่าห่างชั้นกันอยู่จึงทำให้นะครับก็ต้องมารอดูแหละครับเรื่องราวของโคบี้จะเป็นอย่างไรลูฟี่จะไปช่วยเหลือหรือเปล่าในอนาคตหรือว่าคนระดับปู่กราฟจะมาช่วยเหลือแทนนะครับอันนี้น่าลุ้นเลยนะครับซึ่งแน่นอนหากมีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นกับการช่วยเหลือโคบี้คงเป็นอะไรนะครับที่ Impact มากกว่านี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของวันพีซแล้วก็มาต่อที่อันดับที่ห้านะครับซับซิลเวอร์เรรี่โชว์เก๋าใส่หนวดดำนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวที่โคตรพีคเลยแล้วทำให้แฟนคลับวันพีซนั้นโอ้โหถึงกับว้าวเลยครับกับเรื่องราวตรงนี้ว้าวแรกเลยก็คือนะครับว่าเรรี่เนี่ยมันเก๋าขนาดนี้เลยเหรอทำไมถึงข่มหนวดดำได้ขนาดนั้นแต่ว้าวที่สองนะครับจะเรียกว่าว้าวเลยแบบแต่ผมก็ว้าวนะกับการเฉลยแหละครับว่าเรรี่ที่แก่ในปัจจุบันนี้นะครับยอมรับว่าฝีมือของเขานั้นตกลงไปเยอะและไม่สามารถต่อกรกับหนวดดำในปัจจุบันได้เท่ากับว่าเราก็ได้รู้เลยแหละครับว่าหนวดดำนั้นไม่ธรรมดานะครับควรค่ากับการเป็นบอสใหญ่ของวันพีซนะครับที่ลูฟี่นั้นจะต้องจัดการให้ได้ในฐานะผู้ท้าชิงในการแย่งตำแหน่งราชาโจรสลัดมาต่อที่อันดับที่สี่นะครับกับการที่ลอนั้นถูกหนวดดำดักตบนะครับซึ่งเป็นการต่อสู้กันระหว่างลอกับหนวดดำนะครับเราได้เห็นอะไรมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นนะครับความสามารถความแข็งแกร่งนะครับของลูกเรือกลุ่มหนวดดำแล้วก็หนวดดำนะครับหรือแม้กระทั่งกับการที่ลอนั้นสามารถตอบโต้หนวดดำได้นะครับเรียกได้ว่านะครับไม่ได้ห่างชั้นกันมากมายอะไรนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับว่าเออการต่อสู้เนี่ยมันเป็นการแลกด้วยชีวิตจึงทำให้นะครับไม่มีหรอกมาตบแบบว่าหมัดเดียวจอดหรือว่าอะไรมันจะต้องมีการยื้อยุดในการต่อสู้กันซึ่งเราก็ต้องมารอดูแหละครับว่าบทสรุปการต่อสู้คู่นี้จะเป็นอย่างไรนะครับระหว่างลอกับหนวดดำก็หวังว่าลอนั้นจะสามารถรอดตายได้นะกับการต่อสู้นะครับกับคนระดับจักรพรรดิอย่างหนวดดำมาต่อที่อันดับที่สามนะครับกับการที่บากี้เป็นสี่จักรพรรดิและการก่อตั้งขององค์กรครอสกิลนะครับไม่รู้จะช็อกเรื่องไหนก่อนดีกว่ากันเพราะว่ามันก็ช็อกทั้งสองเรื่องเลยนะครับกับองค์กรครอสกิลที่มีทั้งเซอร์คอกโคไดแล้วก็ทางด้านของมีฮอคนั้นนะครับในการอยู่ในองค์กรและการที่บากี้นั้นได้ขึ้นไปเป็นสี่จักรพรรดินะครับด้วยฝีมือกระลงโปงโป้งนี่แหละแต่ได้ขึ้นมานะครับด้วยความบังเอิญ เป็นเรื่องราวสุดพีคเลยนะครับที่แฟนคลับวันพีชถึงกับฮะจริงเหรอไอ้เจ้าบากี้นี่นะเป็นสี่จักรพรรดิในเรื่องวันพีชก็เป็นเรื่องราวสุดฮานะครับแล้วก็อยากจะรู้นะครับว่าอาจารย์แกนั้นจะเอาบากี้ไปถึงไหนจะเอาไปให้สุดขอบเลยหรือเปล่านะครับแหมก็ต้องมาดูเลยครับว่าบากี้ในฐานะสี่จักรพรรดินั้นจะโหดสัตว์รัสเซียยังไงบ้างนะครับกับการที่เขานั้นนะครับได้ก้าวขึ้นมาเป็นสี่จักรพรรดิยุคใหม่ในเรื่องวันพีชแล้วก็มาต่อที่อันดับที่สองกับร่างใหม่ของลูฟี่ในร่างเกียร์ห้าอีกหนึ่งเรื่องราวสุดพีคเลยนะครับประจำปี สองพันยี่สิบสอง นะครับที่เราได้เห็นพลังผลปีศาจของลูฟี่ตื่นขึ้นและได้มาทราบแหละครับว่าแท้ที่จริงแล้วพลังผลปีศาจของลูฟี่นั้นเขาเรียกว่าพลังผลปีศาจนิกาพลังผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายานะครับซึ่งเราก็เข้าใจผิดกันมานานซึ่งลูฟี่ร่างเกียร์ห้านี้เป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆเลยนะครับการต่อสู้ต่างๆนะครับทรงพลังสุดๆเลยเรียกได้ว่านะครับทำให้ลูฟี่นั้นก้าวขึ้นไปเป็นระดับท็อปในเรื่องวันพีซได้นะครับอย่างง่ายดายและท้ายที่สุดแล้วด้วยความที่เป็นเกียร์ห้านี่แหละก็เลยทำให้พี่แกนั้นพุ่งทะยานในการเป็นสี่จักรพรรดิในเรื่องวันพีซได้แล้วก็มาที่อันดับที่หนึ่งนะครับกับการที่ลูฟี่นั้นสามารถชนะไคโดและได้กลายไปเป็นสี่จักรพรรดิหลังจากนั้นซึ่งแน่นอนหลายคนจะบอกว่าเกียร์ห้าดูพีคกว่านะแต่โดยส่วนตัวผมผมให้การที่ลูฟี่นั้นสามารถคว่ำสี่จักรพรรดิอย่างไคโดได้อันนี้แหละเป็นเรื่องราวที่พีคที่สุดแล้วนะครับประจำปี สองพันยี่สิบสอง เพราะว่าเรื่องราวตรงนี้นะครับก็ถูกปูบทบาทมาหลายปีเลยนะครับเราเอานับมาเลยตั้งแต่แบบพังฮาซาเลยไล่เลียงมาเลยเรื่องราวนะครับเชื่อมโยงจนถึงไคโดจนท้ายที่สุดเราได้รู้ผลแพ้ชนะว่าลูฟี่นั้นสามารถคว่ำจักรพรรดิอย่างไคโดได้ด้วยร่างเกียร์ห้าก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดพีคที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับแล้วทุกคนคิดว่ายังไงบ้างครับลองจัดอันดับมาสิสิบอันดับห้าอันดับหรือสามอันดับก็ได้นะครับเรื่องราวสุดพีคที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสอง ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับอยากจะรู้เหมือนกันแต่ละคนคิดว่าเรื่องราวตรงไหนพีคมากที่สุดไม่จำเป็นต้องเหมือนผมนะเพราะแน่นอนนะครับการจัดอันดับเนี่ยมันก็แล้วแต่บุคคลนะครับอันนี้เป็นอันดับของผมและกันในใจในประจำปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งทุกคนนั้นนะครับก็แล้วแต่ไปลองเขียนดูนะครับประจำปี สองพันยี่สิบสอง นี้อะไรที่มันพีคที่สุดสำหรับเรื่องราวของวันพีซและเหมือนเดิมนะครับหากคุณที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณแล้วก็กระทืบไลค์เยอะๆด้วยนะครับจะได้รู้นะครับว่าชอบคลิปแนวนี้จะได้ทำบ่อยๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ